รีวิวสวนไม้งามคาเฟ่ คาเฟ่รื่นรมย์แห่งโพนทอง ถ้าใครมาแถวโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วอยากหาที่พักผ่อน จิบกาแฟชิลๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ต้องบอกเลยว่าสวนไม้งามคาเฟ่คือหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาด ร้านกาแฟเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มาที่เดียวได้ครบทั้งกาแฟ ของหวานและอาหารจานหลัก คาเฟ่ถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ สวนสีเขียวและมุมธรรมชาติ ให้ความรู้สึกสงบร่มรื่น ตัวร้านมีโซนทั้งห้องแอร์สำหรับคนที่อยากนั่งทำงาน หรือพักผ่อนเย็นๆ และโซนโอเพนแอร์ที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ เหมาะทั้งมานั่งคนเดียวอ่านหนังสือทำงานชิลๆ หรือพาครอบครัวและเพื่อนฝูงมานั่งคุย เมนูที่แนะนำ กาแฟสดรสเข้ม หอมละมุน ทั้งร้อนและเย็น ชาเขียวมัทฉะหวานน้อยกำลังดี น้ำผลไม้สมูทตี้สดชื่นมากๆ เค้กนุ่มๆ โดยเฉพาะชีสเค้กและบราวนี่ที่หลายคนติดใจ มุมถ่ายรูปสวนธรรมชาติที่เต็มไปด้วยต้นไม้และสนามหญ้า มุมหน้าร้านที่ตกแต่งเรียบง่ายสไตล์ homey ใครมาโพนทอง อย่าลืมแวะมาเช็คอินนะครับ